สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
สวยใส่ของเรานั่นเองนะคะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ
เราพาเพื่อนๆ FC มาเดินตลาดกรีนมอลล์นะคะ
ใครที่ไม่มีฝานะคะเรากระเป๋าให้
วันอาทิตย์นะคะวันนี้วันที่
คุณสาววันนี้นะคะกระเป๋า นะคะ ท่านไหนเนาะที่ติดตามเราว่าจะทานอะไร
22 มกราคม 2565 นะคะ
ก็สามารถนำฝามาได้เช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆ FC ว่ามี
นำฝามาเลยนะคะวันนี้สามารถค่ะ
อะไรให้ชมกันบ้างนะคะ
ได้เลย
อันนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ
นะคะสุพิเศษหรือว่าโลกของเรา
ค่ะแล้วเรา ไปเดินดูในตลาดกันนะคะ วันนี้ ตลาดนั้นกรีนมอลล์นะคะ เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะหลัง นะคะ ก็บริการ อาหารมากมายนะคะเพื่อนแล้วก็ผัก ของเกษตรอินทรีย์นะคะเพื่อน FC ของกินแล้วก็ตลาดกว้างขวางมากเลยนะคะ กว้างขวางไปอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อน แม่สวัสดีค่ะ นี่ยายก็ที่เรามา สัมภาษณ์แล้วนะคะ ที่ขายขนม ดอกบัวขนมฝักบัวนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น มีกล้วยมีข้าวจี่นะคะเพื่อน ปลาทูข้าวจี่แล้วก็ขายไปแล้วนะคะ เนี่ย ข้าวจี่เงินล้านนะคะเนี่ย คนขายข้าวจี่ก็สวยด้วยนะคะ นี่นะคะก็บริหาร บริการ อาหารการกินมากมายเลยนะคะเพื่อน มันก็จะมี กบยัดไส้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อน FC มาสุรินทร์ต้องมาทานกบยัดไส้นะคะ ถึงจะได้รู้ถึงซึ่งสุรินทร์นะคะเพื่อน อาหารเรื่องชื่อของอำเภอปราสาทเลยนะคะ แผงนี้เป็นแผงอาหารนะคะ โซนข้างนี้ ถ้าฝั่งทางทิศใต้ไปก็จะเป็นผ้าไหม จะใส่มาก็มีรถรางนั่งนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ดูตลาด ผักที่นี่ราคาถูกนะคะ ไม่รู้ว่ารถมาหรือยังเราว่าเราจะนั่งรถรางนะคะ ย้อนแสงนะคะเพื่อน นี่คือโซนที่ขาย อาหารนะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ซ้ายมือฝั่งนู้นนะคะ อันนี้อยู่ด้านทิศเหนือนะคะเพื่อน บรรยากาศตลาดกรีนมอลก็จะร่มรื่นแบบนี้นะคะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะทั้งวันนะคะไม่ร้อนนะคะเพื่อน นี้เราก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าไหมนะคะอยู่มุมโซนนี้ ก็จะจัดเดี๋ยวบอกว่าเห็นมี แว่วๆว่าจะไปเปิดอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ ให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้จะเป็นโซนผ้าไหมนะคะก็จะมีอาหารขายด้วยปรับปลายนะคะเพื่อนๆมีลอตเตอรี่ด้วย ครับ มุมเสี่ยงโชคก็มีนะคะ ก็จะขายเครื่องเงินมาจาก เปาศรีนรินทร์นะประมาณนี้ เนี่ยสุรินทร์นะเพื่อน เนี่ย ตลาดกรีนมอลก็จะแยกเป็นสองฝั่งนะคะเพื่อน ฝั่งทางนี้ก็จะย้ายอีกส่วนหนึ่งมาอยู่ที่หน้าวัดนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามวัดโยธาประสิทธิ์นะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เจดีย์พระบรมธาตุนะคะ ก็ มีช้างใหญ่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ เพิ่งยกช่อฟ้าไปเมื่อปีที่แล้วนะเพื่อนนี่ปี นี่วัด วันนี้เราไม่เจอน้องขวัญนะคะ น้องขวัญคงออกงานข้างนอกนะคะเพื่อน ก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตลาดส่วนหนึ่งก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่เห็นรถวิ่งเลยหรือว่าแต่เช้าอยู่ก็ไม่รู้นะ มีขายอุปกรณ์พวกงาช้าง ด้วยนะคะเพื่อน นี้ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเขาจะให้มาอยู่ฝั่งนี้หมดนะคะ เห็นน้องเขาพูดป้าสวัสดีค่ะ ขายดีนะคะ นี่ร้านนี้รีวิวแล้วนะคะปังมาก ถ้ามีขนมมีผักนะคะก็มาอยู่ส่วนนี้หมดนะคะ ก็จะย้ายอาจจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ต่อไปนะคะเพื่อนๆ ผักช่วงนี้ก็จะมีแต่กำใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ พามาเดินตลาด กรีนมอลกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ มาก็ใครชอบแวะทำบุญก็แวะทำบุญนะคะ อยู่ที่วัดโยธาประสิทธิ์นะคะ ก็ มากราบ หลวงปู่ดุลอุตโลนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ องค์ใหญ่ๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อน เนี่ย เราพาเดินเที่ยวตลาดกันนะคะ ตลาดกรีนมอลก็ เหมือนกับใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนใหญ่มากนะคะ เดินอ่ะจนเหนื่อยเลยนะคะเพื่อนสี่ นะคะ ฝั่งนี้ พาเพื่อนๆออกมา เดินเที่ยวตลาดกรีนมอลกันนะคะ อันนี้ก็วิหารหลวงปู่ดุลอุตโลนะคะ ก็ ที่วัดโยธาประสิทธิ์นะคะเพื่อนๆ ก็มา กราบพระทำบุญแล้วก็เที่ยวตลาดนัดกันได้นะคะ วันนี้ โซนนี้ก็ ย้ายมาเปิดอยู่โซนนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็พาเพื่อนๆ FC มาเที่ยวชมตลาดนัดกรีนมอลนะคะ เดินเที่ยวตลาดนัดกรีนมอล ก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้ามา ชมคลิปเรานะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะขอตัว จบลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ